สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเราตัวนี้ วันนี้ผมมาในหมวดของลำโพง speaker ตั้งโต๊ะนะฮะ ตัวนี้คือ BMT-800 Speaker นะครับ ผมเป็นลำโพงตั้งโต๊ะขนาดย่อมนะครับ เอาไว้ฟังเพลงสบายใจสบายหูกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ การออกแบบของเขานี่ให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ ออกแบบก็ถือว่า work อยู่ในขั้นพื้นฐานนะครับของลำโพงที่มีคุณภาพอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับเขาจะบอกเลยสามารถใช้อะไรได้บ้างกับ DVD ก็ได้ disc ก็ได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ใช้กับ PC ก็ได้นะครับผม ในส่วนข้างๆกันบ้างตัวนี้เขาบอกรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ output นะครับ ความแรงเท่าไหร่นะครับ เสียงได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเนี้ยเขาบอกค่า impedance นะครับ ตรงนี้ก็มีด้วย USB อะไรเงี้ยมีบอกหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมว่าเราไปดูในตัวสินค้ากันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรในส่วนของลำโพง BMT ตัวนี้เชิญชมเลยครับ เนี่ยแกะง่ายด้วย อู้หู อะไร โอ้ ใช่เลย ตรง USB เย้ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า BMT-800 Speaker นะครับผมนี่หน้าตาค่าหน้าค่าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สัญลักษณ์ BMT ขึ้นชัดเจนมากๆเดี๋ยวเรามาดูตัวดีไซน์และวัสดุกันก่อนดีกว่า ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมออกแบบง่ายๆนะครับผมตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับการออกแบบก็อย่างที่เห็นนะครับมีสายออกมาจากด้านหลังตัวนี้ไม่มีอะไร ผมว่าจุดไคลแม็กซ์น่าจะอยู่ที่ตัว sub นี่แหละฮะแล้วถือว่าน้ำหนักเบาเนี่ยนะครับตัวนี้นะฮะ ในส่วนของตัว sub ก็จะมีรู sub ออกตรงนี้และตัวเนี้ยออกแบบมาก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมมันขับพลัง sub ออกมาจากรูนี้นั่นเองนะครับและในส่วนของด้านหลังก็จะมีนี่นะครับค่าต่างๆ บอกตรงนี้โมเดลของอะไรผลิตที่ไหนอะไรยังไงมีบอกและในส่วนของปุ่มตัวนี้จะมี volume นะครับและการปรับเสียงเบสนะครับผมแต่ตัวนี้ก็จะมีกลางแหลมแต่ตัวนี้ไม่สามารถปรับได้ก็จะ fix ค่ามาแล้วก็คือ สามารถใช้ได้ก็คือค่าที่มันมีให้แค่นี้นะครับแต่ตัวเบสเนี่ยสามารถปรับได้นะครับผมและในส่วนของด้านหลังตัวนี้จะมี output รู output ก็คือเสียบจากเจ้าตัวนี้นะครับสองตัวนี้มันเป็นสายพ่วงคู่นะครับสำหรับตัวนี้เสียบเข้าไป ไม่มีปุ่มเปิดปิดเสียบปลั๊กใช้ได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับผมและในส่วนของนี่ไม่ใช่ปลั๊กปกตินะครับเป็น USB นะครับผมขนาด 2.0 นะครับหัวเงินนะครับผมไม่ใช้ปลั๊กนะครับและในส่วนของการเสียบ Input นะครับเพื่อขับก็จะเป็น 3.5 มิลนะครับแบบนี้แจ็คแบบนี้มองให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 800 วัตต์ PMPO นะครับผมไม่ใช่วัตต์แบบเบิ่มเทิมนะครับไม่ใช่แบบหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับผมกำลังขับอยู่ที่ 800 วัตต์ PMPO นะครับ PMPO คืออะไรก็ลองไปศึกษากันจะได้เข้าใจนะครับผมไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงจะเป็นอย่างไรเชิญเลยครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่าครับว่าเสียงจะเป็นอย่างไรสำหรับเจ้าลำโพงตัวนี้ผมจะเปิดเพลงจาก โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับผมเพลงตัวเองเลยนะครับผมจะได้ฟังกันชัดๆนะฮะฟังเลยครับ อันนี้คือยังไม่เพิ่มอะไรเลยนะฮะ
ถุงเท้า
volume ล้วนๆไม่เพิ่มเบสอะไรเลยนะครับ
ห้องเตียงปล่องไฟประตูบ้านผมเปิดไว้รอลุงมาหา
นี่เพิ่มเบสขึ้นมานะครับ
ลุงรู้ไหมผมเฝ้าคอยรอวันนี้นานแค่ไหนลุงเป็นความหวังสุดท้ายพาเธอกลับ
เห็นไหมครับ พอเพิ่มขึ้นมาก็จะมีรสชาติขึ้นมานะครับ
มา รู้ไหมผมลองทำทุกวิธีแล้วเคยอ้อนวอนเคยบนบานเคยขอร้องให้เธอสงสารน้ำตา
นี่นะฮะ volume ก็ยังเพิ่มได้อีกนะครับ
แต่ไม่เลยไม่เคยได้ผล ขอของขวัญที่ผมเฝ้ารอ ขอสิ่งเดียวที่ผมต้องการ
เสียงก็จะประมาณนี้จากที่ทุกคนได้ยินนะครับผมนี่เปิดให้ฟังกันจะชัดเลยนี่ซิงเกิลตัวเองด้วยนะครับผมไปฟังกันได้ไซบีเรียสตาคอร์นะฮะเพลงนี้นะครับรับเสียงได้เท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าลำโพงตัวนี้รับเสียงได้ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ถึง 18,000 เฮิรตซ์นะครับอยู่ในค่าที่มาตรฐานอาจจะไม่สูงมากแหละนะฮะถึง 18,000 เฮิรตซ์แต่มันก็อยู่ในมาตรฐานที่มันโอเคนะครับฟังได้ยินทุกคลื่นเสียงอยู่แล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้เข้าไปสั่งซื้อกันได้ในเว็บ ok2home.com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง Facebook Line Instagram ทุกอย่างเลยแปะไว้ด้านล่างให้หมดแล้วช่องทางการชำระเงินเช่นเดียวกันนะครับมีหลายช่องทางมากๆเลยเลือกที่เหมาะสมกับตัวเองอยากจะใช้ช่องทางไหนก็เลือกช่องทางนั้นนะครับสำคัญคือสั่ง500 บาทขึ้นไปจะส่งฟรี EMS ด่วนถึงหน้าบ้านเลยไม่มีค่าบริการใดๆเพิ่มมาทั้งสิ้นจะส่งฟรีเลยขอแค่สั่งเกิน500 บาทนะครับลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้นะครับ Subscribe ตรงนี้ให้ด้วยขอบคุณที่รับชมฮะ